ครับพี่น้องครับ แม้ว่าจะไม่ออกคลิปแล้ว โอ้โห อยากจะฝากไปให้หมอปลาหน่อย โอ้โห ต้องระมัดระวังไอ้ห่ามึงอะ โอ้โห ห้าวเหลือเกิน โอ้ ต้องผ่อนลงหน่อย มีสติหน่อย ไอ้ห่า เลือกสรรหน่อย คิดหน่อย ไม่ใช่ใครส่งคลิปใครฟ้องมา มึงก็ลุยเลย บุกเลยฮะ พี่เป็นห่วงมึง พี่เป็นห่วงมึง มึงรู้ไหมไอ้ห่าไอ้น้อง มึงทำมาดีแล้วนะ ช่วยปกป้องพระศาสนา มึงทำดีแล้ว แต่ว่ามึงลุยแบบขาดสติแบบนี้นะ แล้วเมียมึงด้วยต้องระมัดระวังนะ กิริยามารยาทอะไรทุกอย่าง มึงต้องระวังนะ อย่าห้าวมากเกินไป อย่าบุกจนแบบขาดสติ ไอ้ห่า ต้องคิดนะให้รอบคอบ โอ้โห หลวงพ่อท่านก็ โอ้โห อายุขนาดนี้แล้ว ไอ้ห่าเป็นอัลไซเมอร์อะ มึงจะเอาอะไรกับท่าน ไอ้ห่า มึงนึกถึงท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาทั้งชีวิตของท่านล่ะ นึกเอา ไอ้ห่า คิดแค่นี้มึงก็พอแล้ว